สวัสดีค่ะ ต่อไปจะเป็นการใช้ฟังก์ชันภาษา SQL นะคะ ในการสรุปข้อมูลนะคะ ซึ่งในกลุ่มนี้เขาจะเรียกคำสั่งกลุ่มนี้นะคะว่า aggregate function นะคะ ก็จะมีคำสั่งที่เกี่ยวข้องกับ max นะคะ หาค่ามากที่สุด min หาค่าต่ำสุดนะคะ หาผลรวม sum หาค่าเฉลี่ย average avg นะคะ หรือว่านับแถวหรือว่า count นะคะ ซึ่งในกลุ่มนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ช่วยในการสรุปข้อมูลที่เราสามารถเอาไปเรียกใช้งานได้เนาะ ซึ่งก็เดี๋ยวบทถัดไปจะใช้ร่วมกับคำสั่ง group by นะคะในการจัดกลุ่มอย่างเช่น เราต้องการว่าสรุปว่าสินค้าแต่ละประเภทมีจำนวนสินค้ากี่ชิ้น อะไรแบบนี้นะคะ มาดูโครงสร้างฟังก์ชันกันบ้างนะคะ ในฟังก์ชันในกลุ่ม max min count sum average นะคะ อันนี้คือความหมายของมัน อันนี้ก็คือเหมือนคำศัพท์พื้นฐานทั่วไปนะ อย่างเช่นเวลาใช้เนี่ย เราก็จะใช้คำสั่งว่า max นะคะ ตามด้วยในวงเล็บคอลัมน์ คอลัมน์เนี้ยก็คือคอลัมน์ที่เราต้องการเอาไปสรุปค่านะคะ อาจจะใช้ร่วมกับคำสั่ง distinct ข้างในก็ได้ distinct ก็คือเหมือนจัดกลุ่มค่าไม่ให้ซ้ำกันแล้วมาหาค่านะคะ แล้วก็เหมือนเดิมเหมือนเหมือนเดิมเลยนะ อันอื่นก็เหมือนกัน min count นะคะ sum average นะคะ จะตามด้วยในวงเล็บคอลัมน์นะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ฟังก์ชัน max นะคะ เราต้องการหานะคะข้อมูลอย่างเช่น select max นะคะตามด้วยชื่อคอลัมน์นะคะ ตามด้วย from จากแต่ตารางชื่ออะไร แล้วก็อาจจะมีเงื่อนไข condition เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะคะยกตัวอย่างตารางสินค้าเขาบอกว่าต้องการหาข้อมูลนะคะรหัสที่มากที่สุดเนี่ยอยากรู้ว่ารหัสสินค้ารหัสมากที่สุดคืออะไร ก็จะเป็น select max นะคะ product id as ก็คือตั้งชื่อให้คอลัมน์นี้ว่าเป็นรหัส from table นะคะ หรือต้องการค้นหาข้อมูลนะคะของราคาสินค้าที่มากที่สุดนะคะอย่างเช่น select max price นะคะแล้วก็จากตารางสินค้านะคะยกตัวอย่างมาลองทำกันดูบ้างนะคะมาที่เว็บไซต์ W3 School นะคะ แบบที่เป็นจำลองนะคะ ขอมาเลือกที่ตาราง product นะคะตาราง product แล้วมาดูกลุ่มของข้อมูลนะคะ มี 77 แถวใช่ไหม77 รหัส แล้วก็สินค้าแต่ละอันก็จะมีราคา สมมุติเราอยากรู้ว่าเฮ้ยราคาที่มากที่สุดของสินค้านี้คืออะไรนะเราก็จะ select อะไรคะ ราคามากที่สุดก็ max ใช่ไหมคะ max ตามด้วยในวงเล็บนะคะเอาคำว่า price เนี่ย เอาหัวคอลัมน์เนี่ยมา select max price from product นะคะ แล้วกด run เห็นไหมเขาบอกว่าราคา max เนี่ยที่มากที่สุดก็คือ 263.5 นะคะ อาจจะเติม as เข้าไปด้วย as ราคามากสุด จากตาราง product นะคะ แล้ว run เห็นไหมราคามากสุดนะคะ263 ทีนี้เรามาใช้ให้ทุกคำสั่งเลยแล้วกัน คอมมานะคะ ราคาน้อยสุดละก็ min นะคะ เราก็ตามด้วย price ราคามากสุด as ก็คือตั้งชื่อให้มันว่าราคาน้อยสุดนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกไหม select sum บ้าง sum เอาทุกราคานะคะ มารวมกันซิ sum price as ราคารวมนะคะ แล้วก็ sum แล้วก็ count นับแถวอะนับแถว นับแถวจะเป็นนับอะไรก็ได้ เช่น product ID นะคะ product นับ product ID นะคะ as นับจำนวนสินค้า เดี๋ยวมีอะไรอีกไหม average เหลือ avg avg average ในวงเล็บ ส่วนใหญ่ไอ้พวกนี้มันจะใช้กับตัวเลขนะ ไอ้พวกฟังก์ชันในการคำนวณเนี่ยจะใช้กับคอลัมน์ที่เป็นตัวเลขนะคะ as ราคาเฉลี่ย แล้วจากตารางสินค้า โอเค เห็นไหมมากสุดน้อยสุดราคารวมมีจำนวน 77 รหัสนะคะ ราคาเฉลี่ย อันนี้ใส่แบบไม่มีเงื่อนไขนะคะ แต่ถ้าเราอยากมีเงื่อนไขด้วยจะทำยังไงนะคะ อย่างเช่น where w h e r e where ที่เอาเฉพาะสินค้าที่มากกว่า where price ที่มากกว่า 50 นะสมมติมีเงื่อนไขนะ from product where price มากกว่า 50 ก็จะเหลือนะคะ 7 ชิ้นนะ จาก 77 ทั้งหมดมี 77 ชิ้น เหลือแค่ 7 ชิ้นนะ แล้วก็ใน 7 ชิ้นนั้นราคามากสุดคือเท่านี้ ราคาน้อยสุดคือเท่านี้ ราคารวมของทั้ง 7 ชิ้นมีเท่านี้นะคะ แล้วก็ราคาเฉลี่ยมีเท่านี้ อันนี้ก็คือตอนแรกเราใช้ฟังก์ชันพวกนี้หาค่าใช่ไหม จากตารางอะไร แล้วเราอาจจะมีเงื่อนไข where เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อันนี้คือในกลุ่มของ aggregate function ต่อมา หาฟังก์ชันรวมแล้วนะ สรุปเนี่ยเห็นไหม สามารถเลือกนะคะ เลือกทุกคอลัมน์มาหาค่าได้นะคะ แล้วก็ในกลุ่มของ อันนี้เป็นข้อสอบอะสมมุติแบบฝึกหัดก็ไม่ยากนะหาค่า สูงสุดหาค่าต่ำสุด นะคะ แล้วก็ นับจำนวนผลรวมหาค่าเฉลี่ย หาค่าที่มากที่สุดหาค่าที่น้อยที่สุดอันนี้น่าจะได้ทุกคนนะ